สวัสดีค่ะ ก็ติดข่าวกระแสดังมาแรง ในคดี ของ นายพล ยายแตนนะคะ ดังแล้วต่างคนต่างอยู่หรอ ในเรื่อง ของ นายพล ออก มาพูดกับสื่อว่าไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของพระพลวัดดานพระอินทร์ ก็นับถือพระทั่วๆไป ประมาณนั้น ในเมื่อพระพลได้ทราบ ก็เลยบอกว่า แล้วอะไรล่ะ ที่เคยสละปัจจัย700,000เพื่อถ่ายทำวิดีโอเพลง สิ่งเดียวที่น้องขอ มันคืออะไรกดไลค์กดแชร์กดติดตาม โปรด ติดตามตอนต่อไป ได้เลยค่ะ กราบนมัสการพระพลและก็กราบขออนุญาต เล่าเรื่องที่พระ พลออกมาให้สัมภาษณ์สื่อในเรื่องที่ไม่เคยเปิด เผยที่ไหนมาก่อนนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีทุกท่าน พบกับป้าศรี มาดามเมียฝรั่งเล่าข่าว แล้วเกาะติดสถานการณ์คดีดังกระแสมาแรง ข่าวฮอตฮิต ดังทั่วเมืองไทย ดังทั่วโลก ก็คงหนีไม่พ้น ข่าวคดี นายชัยพลวิภา กับ ภรรยานะคะ เราจะมาพูดถึงในกรณีที่ นายชัยพลวิภา หมายถึงนายพลนะคะ ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อว่าไม่ได้ รู้จักหรือเป็นศิษย์เอกของ พระพล เพียงแต่พระทุกๆรูป นายพลก็ไปทำบุญทั้งนั้นแหละไม่ได้มีอะไรเหมือนเป็นพิเศษนะคะ ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ เพราะหลายๆคนก็ได้ติดตามคุณอยู่นะคะ นายพลนี้เป็นบุคคลสาธารณะแล้วนะคะ จะพูดจะจาอะไร มันจะต้อง คิดแล้วก็ ไตร่ตรองก่อนนะคะ แล้วคนที่ช่วยเหลือ ในการทำมิวสิกวิดีโอ สิ่งเดียวที่น้องขอ พระพล วัดด่านพระอินทร์เป็นคนเขียนบทเพลงนี้ให้นางแตน เพื่อที่จะเอาไปร้อง เป็นเพลง ไปร้องตามงานต่างๆ หรือเป็นเพลงที่หารายได้ได้นะคะ ท่านก็ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด support ทั้งหมด ไม่รู้ว่า กี่คนนะคะ รวมทั้งเรายูทูบเบอร์ที่ไปร่วมในการถ่ายทำคลิป หรือไปร่วมสนับสนุนในการทำวิดีโอเพลงนี้ด้วยนะคะ พระพลก็เป็นคน support ออกค่าใช้จ่ายค่าที่พักค่ากินนะคะ อย่าง อิ่มหนำสำราญ รวมๆแล้วประมาณ 6-7 แสนบาท โอ้โห พระ ท่าน ยังควักปัจจัยส่วนตัว ให้ตั้งมากมายขนาดนั้น ถือว่าเป็นการช่วยเหลือ ที่มหาศาล เป็นการช่วยเหลือที่คุณจะลืมไม่ได้ทีเดียวนะคะ แม้ว่า เราจะไม่ได้มีเวลาพูดคุยกับท่านทุกวันหรือไปหาท่านทุกวันก็เถอะ นะคะ เราจะต้องยกไว้เป็นผู้มีพระคุณคนหนึ่ง เพราะท่านได้ช่วยเหลือเราในยามที่เรายากจนในยามที่เราไม่มีอะไรหรือบอกทางสว่าง หรือ คอยเตือนสติไม่ให้เราเป็นคนใจร้อน ไม่ให้เราเป็นคนพูดจาโผงผาง พระพลยังเคยบอก ให้นายพลเสียสละ เวลาแล้วก็ มาบำเพ็ญบุญรักษาศีลเลย หลายๆคลิป หลายๆคนนะคะ ท่านผู้ชมก็คงจะได้ดูได้ฟังนะคะ ได้อ่านกันมาแล้วนั้น เพราะหลายเพจหลายช่องยูทูบเบอร์ทีเดียวที่ได้ออกข่าวนี้ไปนะคะ แต่ นายพล ก็ ยังไม่ได้ เอาเวลาไปทำบุญทำทานแบบนั้นเลยนะคะ เพราะว่าสติไงคะ สติทุกคนเราจะต้องมีนะคะ เราจะไปพูดออกว่า โอ้ก็เป็นพระทั่วๆไป เพราะการทำบุญผมก็ ไหว้ ทุกที่แหละ ไปไหว้ไปกราบคารวะทุกที่แหละ นี่ไม่ใช่ค่ะ นี่คือเป็นบุคคลสำคัญที่คอยช่วยเหลือเราตั้งแต่เรายังไม่มีอะไร นะคะ ก็แสดงว่าท่านคือ เป็น พระอาจารย์ของเราคนหนึ่งนะคะ เราต้องยกไว้ เวลาจะพูดจะจาจะเอ่ยอะไรถึงท่าน เราก็ควรระมัดระวังหรือเราจะไม่เอ่ยถึงเลย เพราะเราควรเว้นไว้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ท่านเป็นพระค่ะ ท่านช่วยขนาดนั้น ก็ มันหาได้ยากมากนะคะ เพราะว่าพระพลท่านก็ ไม่ได้เป็นอะไรกับนายพล เพียงแต่พระก็คือสงสารฆราวาสที่ยังไม่มีอะไรอยากจะสนับสนุน ให้มีรายได้ ให้มีชื่อเสียง พอมีชื่อเสียงมีเงินมีทองแล้วกลับพูดว่า ไม่ ได้สนิทสนมหรือเป็นลูกศิษย์ลูกหาเอก หรือเป็นลูกศิษย์ลูกหาพิเศษอะไรแบบนั้น มันก็ไม่ใช่นะคะ ต้องขออนุญาตว่าไม่ใช่ ไม่ได้อวยคุณแล้วก็ไม่ได้ใส่ร้าย ลุงพลนางแตน แต่เราดูวิเคราะห์ตามข่าว นะคะ แล้วก็ FC ทั่วๆไปเหมือนกัน เราต้องลืมตาขึ้นมาฟัง การให้สัมภาษณ์ ฟังการออกข่าวนะคะ ทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียวนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เรามาให้กำลังใจตำรวจออกหมายจับ เรามาภาวนานะคะ ให้ ได้ตัวผู้ร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่ได้ในเร็ววันดีกว่า นั่นก็คือสิ่งที่มันเป็นความจริงที่สุด ส่วนคดีของนายพล จะมีมาเรื่อยๆ ไอ้นั่นเขาทำเองค่ะ กรรมใดใครก่อ คนนั้นก็สนองกรรมไปแล้วกันนะคะ สัตว์ ย่อมเป็นไปตามกรรม นายพลเขาจะพูด ออกมาตลอดเวลา นั่นมันก็เป็น สิ่งที่เขาทำ คดีที่เขาได้รับ มันเป็นสิ่งที่เขาทำขึ้นมาค่ะ ไม่มีใครทำให้เขา หรือไม่มีใครจะเอาไปใส่ร้าย เขาได้นะคะ ขอให้ทุกคน ขอให้ทุกท่าน มีความสุข ฝาก ติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามศรีทนได้นครพนมด้วยนะคะ ฝากคลิปหน้ามาติดตามชมกันค่ะ ว่า ประเด็นข่าวเนื้อข่าวร้อนๆจะเอาอะไรมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะคะ ยังมีค่ะยังมีอีกเยอะนะคะ เกินไว้ก่อนค่ะ คดีจะเข้ามาอีกเยอะมากมาย ไม่มีหมากับไก่ที่บ้าน นายพลป้าแตนที่ไม่มีคดีนะคะ พูดกันเฮฮา สวัสดีเจอกันคลิปหน้าค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ